ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ ไข่ดาวกรอบที่เราต้องการนะคะ ไข่ขาวจะต้องมีความเกรียมที่ขอบเป็นสีน้ำตาล แต่ไข่แดงต้องไหลเยิ้มค่ะ ฉะนั้นเขาต้องควบคุมไฟดีๆ น้ำมันต้องเยอะสูงประมาณ 1 นิ้วครึ่งนะคะ และเวลาที่จะใส่ไข่ลงไป น้ำมันต้องร้อนค่ะ ไม่งั้นไข่จะไม่เกรียมไม่ฟู แล้วที่สำคัญตอนที่ตักขึ้นเนี่ยต้องระวังมากๆ ไม่ให้ไข่แดงแตก อย่ามาตายตอนจบแล้วกัน
เหลือเวลาอีก1 นาทีคุณจะต้องเสิร์ฟแล้วครับ
จกน้ำมันจกน้ำมัน
เหลือเวลา1 นาทีไข่ดาวสวยมาก ติดตรงที่ว่าไข่ติดตะหลิว
เห็นแล้วเลยพี่ที่ว่าทำไมไข่ดาวมันช่างยากจัง
เหลือ1 นาทีเนี่ยไปแบบนี้แหละ เราไม่รู้แล้วข้างในมันเป็นสภาพไหน แต่ว่าขอบอะกรอบละ ส่งงานค่ะทุกคน